สวัสดีชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้จะเป็นการทบทวนความรู้ครั้งที่1ในเรื่องของหลักภาษา ก็คือการทบทวนเรื่องของคำ7ชนิด ที่เราเรียนไปแล้ว เรียนกับคุณครูอุ้มก็เรียนแล้ว กับคุณครูก็เรียนแล้ว ทบทวนมาหลายครั้งแล้วในหนังสือก็มีป.5 ก็มี อันนี้จะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่นักเรียนจะได้สอบนะคะ มีสมุดมีอะไรเตรียมจดบันทึกไหมคะ เตรียมขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปเลย ชนิดและหน้าที่ของคำไทย7ชนิด จำให้ขึ้นใจเมื่อถามถึงคำให้นึกถึงคำ7ชนิด ชนิดที่1คืออะไรลูก คำนามจำได้ไหมคะ คำนามหน้าที่ของมันเป็นประธานก็ได้ เป็นกรรมก็ได้ หรือไปทำหน้าที่ขยายคนอื่นเขาก็ได้ และถ้าพูดถึงคำนามนักเรียนจำนามอะไรได้บ้าง นามทั่วไปก็คือสามัญนาม อะไรบ้างล่ะ ก็ชื่อเรียกทั้งหมด แต่เป็นชื่อเรียกที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่นคุณครู โอ้ยคุณครูเยอะแยะ ทหาร ตำรวจ โรงเรียน โรงพยาบาล ร้านอาหาร โทรศัพท์ อันนี้คือไม่เฉพาะเจาะจง ใช่ไหมคะ แต่อีกชนิดหนึ่งชนิดที่2ก็คือนามชี้เฉพาะหรือวิสามานยนาม อันนี้มักจะเป็นชื่อคนค่ะ ชื่อโรงพยาบาล ชื่อโรงเรียน ชื่อถนน เช่น ถนนสาย3191 หน้าบ้านครูเนี่ย ชี้เฉพาะเลยว่าอยู่เส้นนี้ ถนนสุขุมวิทอย่างนี้ คุณครูวิภาวรรณ เด็กชายจรณะนะคะ คุณครูแวน โรงพยาบาลบ้านฉาง โรงเรียนวัดบ้านฉาง เป็นวิสามานยนาม มักจะเป็นชื่อจำแค่นี้เนาะ อีกอันหนึ่งที่เป็นลักษณะของคำนาม ก็จัดอยู่ในหมวดนี้ด้วย ลักษณะนามสังเกตง่ายๆ มันอยู่ตามหลังคำนามค่ะ อยู่หลังนามหรือไม่ก็อยู่หลังจำนวนก็ได้ เช่น ถนนสายนี้สร้างไม่เสร็จเสียที เกวียนเล่มนั้นเก่าแก่มาก วัวตัวนู้นเดินไม่ถนัด หรือหลังจำนวนก็ได้ค่ะ ปากกา1ด้าม ช้าง1เชือก คุณครูคณะนี้ เห็นไหมคะ บอกลักษณะบอกปริมาณบอกจำนวน เราเรียกมันว่าลักษณะนาม อันที่4ก็คือนามแยกหมวดหมู่ นามแยกหมวดหมู่ภาษาบาลีเรียกว่าสมุหนาม จำไว้ว่าสมุหนามอยู่หน้านามและจะต้องบอกปริมาณ เช่น ฝูงนก โขลง ช้าง กองหนังสือ กลุ่มนักเรียน คณะคุณครู กองทหาร หมู่ลูกเสือ นะคะ บริษัทปตท. คือมันมีอยู่หน้าคำที่เราจะใช้เรียก ส่วนสุดท้ายอันนี้เราต้องสร้าง เราจะสร้างขึ้นมาเองแล้วชอบเป็นข้อสอบนักละเอวอันเนี้ย คืออาการละนาม อาการละนามเป็นนามที่ใช้ในการบอกอาการ เอามาจากคำว่าอะไรคะ คำกริยา เติมข้างหน้าด้วยคำว่าการ ได้คำว่าการ เช่น การเดิน เป็นนามและ ไม่ได้หมายถึงกริยาเดินนะคะ แต่หมายถึงการที่เราได้ออกกำลังกายเป็นการเดิน การเขียนก็ไม่ได้หมายถึงกำลังเขียน แต่หมายถึงงานที่เกิดจากการเขียนประมาณนี้ หรือเอาคำว่านาคำว่าความไปนำหน้าคำที่เป็น นำหน้าด้วยคำที่เป็นวิเศษก็ได้ เช่นความดี ความชั่ว ความรัก อย่างนี้นะคะทำให้เกิดเป็นอาการละนาม แล้วเวลาออกข้อสอบเขาจะหลอกเราด้วยการเอาคำที่เป็นการบวกอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่บวกกริยามาหลอกว่าเป็นอาการละนาม เช่น การ อุตสาหกรรม อันนี้ไม่ใช่อาการละนามนะลูก การอุตสาหกรรม เพราะอุตสาหกรรมเป็นนาม การนำหน้านามเป็นนามค่ะ การอะไร การ ไฟฟ้าฝ่ายผลิต ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นคำนามค่ะ หรือ การเมืองก็ไม่ใช่นะคะ ต้องดูนะว่าเขาเป็นการบวกด้วยคำนามหรือเปล่า อย่างนั้นคือพวกนามปกติ แต่ถ้าการบวกด้วยกริยาถึงจะเป็นอาการละนาม พอจำได้นะคะ อ้าว ต่อไปชนิดที่สองละ กริยา กริยา เราเจอบ่อยๆคือ กริยาไม่ต้องการกรรม เรียกว่าอากรรมกริยา เช่น ทิพย์ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไม่ต้องมีกรรมนะ ฉันร้องเพลง ไม่ต้องมีกรรมนะ น้องหัวเราะ แม่นอน เพื่อนเดิน อย่างนี้ไม่ต้องมีกรรมนะคะ เป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรม เป็นชนิดที่หนึ่ง ตรงนี้จะทำให้เกิดประโยคชนิดใดนะคะ ประโยคสอง ส่วนใช่ไหมลูก แต่ถ้าแบบที่มีกรรม สกรรมกริยา เช่น พ่อตัดอะไรคะ ตัดต้นไม้ แม่ซัก ซักอะไรคะ ซักผ้า พี่ตี ตีใคร ตีน้อง นะถ้าแบบนี้จะทำให้เกิดประโยคอะไรนะคะลูกประโยค3ส่วนคือประธานกริยาและ กรรม นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือกริยาเติมเต็มวิกตัตถกริยาตรงนี้แหละ มันเป็นกริยาที่ทำให้ประธานชัดเจน นะเป็นอยู่คือนี่ด้วย เช่นบอกว่าพี่เป็นทหารไปขยายทหารไปขยายคำว่าพี่ว่าพี่เป็นอะไรแต่มันก็เป็นประโยคนะลูกแล้วมันก็เป็นกริยาชนิดหนึ่งเพียงแต่มันไม่ใช่สองส่วนสามส่วนแต่มันเป็นประโยคกริยาเติมเต็มอีกชนิดหนึ่งต่างหากนะคะ ตัวนี้พิเศษนะหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านนะ ต่อไปตัวที่4กริยานุเคราะห์เขาเรียกว่ากริยาช่วยตัวนี้หมายถึงใส่อยู่หน้าหรือหลังกริยาก็ได้ แต่ไม่ได้ทำให้ ความหมายมันเปลี่ยนเพียงแต่กริยานั้นชัดขึ้นเช่น จะ แปลว่ายังไม่ได้ทำ แล้วแปลว่าทำไปเสร็จเรียบร้อยกำลังแปลว่ากำลังทำ ถูกแปลว่าโดนกระทำ นะคะเขากำลังจะมากริยาจริงๆคือมา กำลังกระจะเป็นกริยาช่วย นะคะฝนน่าจะตก ประโยคคือฝนตกแต่ตอนนี้ตกยังน่าจะตกฝนกำลังตก ฝนตกแล้วเห็นไหมคะสามอันไม่เหมือนกันฝนน่าจะตกยังไม่ตกค่ะฝนกำลังตกตกอยู่ค่ะฝนตกแล้วตกไปแล้วค่ะเห็นไหมคะอย่างนี้เรียกว่ากริยานุเคราะห์ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ครูเติมให้เราเรียกมันว่ากริยาสภาวะมาลา ก็คือกริยาที่ถูกทำให้กลายเป็นคำนามโดยไม่เติมการเลยไม่เติมเลย เช่นคำว่าออกกำลังกายถ้าเติมการมันจะกลายเป็นอาการละนามใช่ไหมคะแต่ออกกำลังกายเนี่ยสามารถเป็นประธานในประโยคได้นะเช่นบอกว่าออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง หรือนอนแต่หัวค่ำ ทำให้สุขภาพดี วิ่งเหยาะๆช่วยลดอาการปวดข้อเท้า ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองทำให้สอบอาขยานได้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราเจอเนาะต้องจำได้นะคะจำได้นะลูกนะ ต่อไปค่ะ คำสรรพนาม คำสรรพนามเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย5ส่วน ส่วนที่1เราเรียกว่าบุรุษสรรพนามหมายถึงแทนคนสัตว์สิ่งของ มีบุรุษที่หนึ่งคนพูด บุรุษที่สองคนที่พูดด้วย และบุรุษที่สามคนที่สองคนนี้พูดถึง อันนี้ต้องไปจำนะว่าบุรุษที่หนึ่งใครสองใครและสามใคร มันจะมีบางคำเช่นคำว่าหล่อน สองก็ได้สามก็ได้ เธอสองก็ได้สามก็ได้ ใต้เท้าสองก็ได้สามก็ได้ ท่าน สองก็ได้สามก็ได้ อันนี้ต้องจำพิเศษ นะคะ ตัวที่สองคือ นิยมสรรพนาม นี่นั่นโน่น จำไว้ว่าไอ้นี่นั่นโน่นต้องอยู่ข้างหน้าเขา แล้วมันจะต้องแทนอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นโน่นบ้านของฉันโน่นแทนบ้าน นี่โต๊ะทำงานของฉันเธออย่ามายุ่ง นี่แทนโต๊ะ เห็นไหมคะ หรือนั่นแฟนฉันเอง แนะนำให้รู้จักนะ นั่นก็แทนผู้ชายคนนั้นประมาณนี้นะคะ ส่วนอนิยมสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ไม่เจาะจงไม่ต้องการคำตอบ เช่นบอกว่าอะไรคะ ใครจะไปทำแบบนั้นได้บ้าบอ ไม่ได้พูดถึงใครนะใครก็ตามหรือ อะไรที่ทำให้ไม่สบายใจก็เลิกเลิกคิดมันไปซะอะไรตรงนั้นก็ไม่ใช่คำถามถูกไหมลูก ฉันกินอะไรก็ได้ อย่างนี้คือไม่เลือก อย่างนี้เรียกว่าอนิยมสรรพนาม ไม่ต้องตอบนะคะเพราะถ้าตอบมันจะเป็นข้อ4ค่ะเขาเรียกมันว่าอะไรลูกจำได้ไหม ปริชาสรรพนามใครจะไปกับฉัน มีคนตอบอะไรที่ทำให้เธอไม่สบายใจบอกซิอันนี้ต้องตอบ เธอกินอะไรล่ะอันนี้ต้องตอบ ก็คือนามคำถามนั่นเองคือสรรพนามถามนั่นเองใช่หรือไม่ อันนี้ถ้าเป็นปิจฉาต้องตอบค่ะ อันที่ห้าคือวิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามเป็นนามแยกส่วนนะคะนามแยกส่วนก็จำแค่นี้เองค่ะต่างบ้างกัน3ตัวค่ะ นักเรียนต่างก็ส่งกันบ้าน นักเรียนช่วยเหลือกันและกันในการทำงานกลุ่ม นักเรียนบ้างก็เล่นบ้างก็คุยไม่ยอมเรียน เห็นไหมคะ ตรงนี้อะไรหายไปใครจำได้เร็ว ใครหายใครหายเร็วข้อ6บอกครูได้ไหมเนี่ย6คืออะไร ประ พันธะ สรรพนาม ใช่ไหม โอ้จำได้เปล่าคะ ประพันธ สรรพนามไง ที่ซึ่งอันไงลูก ใช่ไม่ใช่ ที่ซึ่งอันไงคะ ที่จะปรากฏในประโยคความซ้อน พวกนี้จะใช้แทนคำนามด้านหน้าเช่นบอกว่านักเรียนที่มารอรับทุนให้มารายงานตัวประโยคคือนักเรียนให้มารายงานตัวแล้วใครล่ะก็นักเรียนที่รับทุนไงคะ ประพันธสรรพนามจะปรากฏเป็นที่ซึ่งอันเท่านั้นนะคะลูกเท่านั้นนะ ยังจำได้ไหมเราเรียนในประโยคความซ้อนไปแล้วตัวนั้นเลยค่ะลูกตัวนั้นเลย ต่อไป 4คือ วิเศษวิเศษคืออะไรวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำอื่นขยายนามก็ได้ขยายสรรพนามก็ได้ขยายกริยาก็ได้และโดยเฉพาะขยายตัวมันเองวิเศษขยายวิเศษก็ได้ที่ครูสอนเนี่ยจะเป็นวิเศษบอกลักษณะเราจะเรียกมันว่าลักษณะวิเศษ สีเนี่ยเป็นลักษณะวิเศษอ้วนผอมสูงต่ำดำขาวหอมเหม็นสวย ชั่วดีเป็นลักษณะวิเศษ ตรงกับข้อ1ของเขานั่นแหละนะคะ ข้อ2เขาเรียกมันว่าวิเศษบอกเวลาครูสอนไว้ว่าเป็นอะไรนะคะลูกกาลวิเศษใช่ไหมเช่นเมื่อวานวันก่อนปีแล้วปีที่แล้วปีหน้า อนาคตปัจจุบันอดีตพวกนี้เป็นการบอกเวลาทั้งหมด แบบที่3วิเศษบอกสถานที่หรือบอกตำแหน่งบนล่างเหนือใต้กลางพวกนี้ครูเรียกมันว่าสถานวิเศษใช่ไม่ใช่ ซ้ายขวาหน้าหลังอันเดียวกันเลยนะคะ บอกสีบอกสีครูเรียกมันว่าลักษณะวิเศษเหมือนข้อ1นะคะสีขาวสีแดงสีดำอยู่ชุดเดียวกัน แบบที่5ค่ะบอกปริมาณบอกจำนวนเราเรียกมันว่าประมาณวิเศษจำได้ไหมคะ เนาะ แล้วเรายังมีอะไรอีกคะที่อันนี้ไม่มีนิยมวิเศษ อนิยมวิเศษ ใช่ไม่ใช่ และยังมีประพันธวิเศษด้วย นิยมะกับอนิยมะเหมือนกับของสรรพนามเพียงแต่มันไปขยายเขาเช่น ขนมอะไร ทำไมอร่อยจัง อย่างนี้ ขนมอะไรไปขยายขนมค่ะแต่ไม่ต้องตอบใช่ไหมคะนี่เรียกว่าอนิยมะวิเศษ แต่ถ้าเป็นนิยมวิเศษก็เช่น บ้านหลังโน้นเนี่ยอย่างนี้บ้านหลังโน้นเป็นของลุง ที่ขายของที่ตลาดคำว่าหลังโน้นคำว่าโน้นขยายคำว่าหลังเห็นไหมคะมันไม่ใช่โน้นบ้านลุงถ้าโน้นบ้านลุงเป็นสรรพนามเห็นไหมภาษาไทยปวดหัวตรงนี้ แล้วก็จะมีประพันธวิเศษที่หน้าตาเป็นที่ซึ่งอันนั่นแหละเพียงแต่มันทำหน้าที่ขยาย ไม่ได้ทำหน้าที่แทนเช่นบอกว่า ขนม ขนมหมดอายุคุณครูเอาไปทิ้ง ที่บอกเธอเมื่อวาน เห็นคำว่าที่บอกเธอเมื่อวานก็คืออันที่ทิ้งอ่ะคืออันที่บอกเธอเมื่อวาน อันเนี้ยเป็นลักษณะของการใช้ประพันธวิเศษ เอามาขยายแต่เวลาออกข้อสอบตรงนี้คงไม่ออกมากเพราะยากเกิน อีก2ตัวค่ะปฏิเสธวิเศษจำได้ไหมคะ ไม่ใช่ไม่มิใช่ไม่ได้ทำให้เกิดประโยคปฏิเสธจำได้ไหม และปฏิชยาวิเศษคือคำขานรับตอบโต้จ๋าจ้าคะขาอันนี้ก็ง่ายก็ไม่ออกส่วนมากก็จะออกแถวเนี้ยค่ะ1 2 3 4 5นี่แหละเนาะ ต่อไปชนิดที่5แล้วนะ บุพบทค่ะ คำที่อยู่นำหน้าคำอื่นๆเพื่อแสดงความสัมพันธ์ของกลุ่มคำหรือกลุ่มประโยค ให้สังเกตว่าบุพบทจะไม่อยู่หลังประโยคนะคะบุพบทจะอยู่หน้านาม เสมอ จะอยู่หน้านามเสมอบุพบทก็จะแบ่งออกเป็นบุพบทบอกสถานที่ใช่ไหมคะใกล้ไกลบนล่างแต่จะต้องอยู่หน้าคำนามนะเช่นบ้านฉันอยู่หลังโรงเรียน เขานั่งริมหน้าต่างเห็นไหมคะริมอยู่ข้างหน้าหน้าต่าง บุพบทบอกความเป็นเจ้าของก็เช่นการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย เจ้าหญิงแห่งเวลส์ พระราชวังแห่งเอดินบะระเห็นไหมคะคำว่าแห่งคำว่าของ บุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่นอะไรคะ เช่น เพื่อครูเสียสละเพื่อศิษย์พ่อแม่ทำงานเพื่อลูกน้ำมีไว้สำหรับดื่มเท่านั้น แล้วก็อีกบุพบทหนึ่งแสดงความสัมพันธ์ครูลืมเติมนะคะบุพบทที่แสดงความสัมพันธ์กับแก่แด่ต่อ ใช่ไหม กับแก่แด่ต่อโดยด้วยจำได้ไหมคะ เช่นบอกว่าขอมอบดอกไม้แด่ ผู้กล้าทุกท่าน หรือ ขอถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอวยพรแก่ประชาชนเห็นไหมคะแสดงความสัมพันธ์ นะ ต่อไปชนิดที่6ค่ะ คำสันธาน คำสันธานเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของคำที่ใช้ในการเชื่อม แต่สันธานไม่ได้แปลว่าเชื่อมประโยคอย่างเดียวนะคะสามารถเชื่อมคำก็ได้ เชื่อมคำก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะมักจะพูดถึงคำสันธานในเรื่องของการเชื่อมประโยคและทำให้เกิดประโยคความอะไรคะใครจำได้แล้วเรียนไปแล้ว เกิดประโยคความรวมใช่หรือไม่ เกิดประโยคความรวม แล้วก็จะมีอยู่กี่ชนิดหนึ่งคล้อยตาม พ่อและแม่ไปทำงาน ลูกทำงานแล้วดูโทรทัศน์ตามไปด้วย พ่อทำการบ้านเสร็จฉันก็ไปนอน เมื่อเขากลับมาฉันก็ออกไป เนี่ยแสดงความคล้อยตามกันแบบที่หนึ่งนะคะคำว่าและคำว่ากับ แบบที่สองคือขัดแย้งกัน ครูจะไม่เรียงตามเขานะครูจะเรียงตามครูขัดแย้งกันก็จะเด่นๆคือคำว่าแต่ เช่น เขาเตะฟุตบอล แต่ฉัน วิ่งแข่ง หรือพ่อดูทีวีแต่แม่ฟังวิทยุ นะคะสังเกตคำว่าแต่จะต้องแสดงความขัดแย้งเท่านั้นนะคะถึงจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวที่สามคือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอีเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ หรือ เช่นบอกว่า เธอหรือเขาที่จะต้องตามฉันไปเก็บของ ไม่พ่อก็แม่ต้องมานอนเป็นเพื่อนหนู วันนี้จะกินปลาหรือกินไก่ดีอันนี้คือเลือกเอาหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใด แบบสุดท้ายค่ะเป็นเหตุและเป็นผลเป็นเหตุและเป็นผลก็จะเป็นลักษณะของการเชื่อมสองประโยคเช่นบอกว่า ฝนตกหนักเมื่อคืน เช้าน้ำท่วม เห็นไหมคะก็จะกลายเป็นเพราะฝนตกหนักเมื่อคืนทำให้เช้ามีน้ำท่วม มันเป็นเรื่องของการบอกเหตุและผลเอามาจากสองเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเหตุอีกเรื่องหนึ่งเป็นผลเห็นไหมคะ ดูในตัวอย่างก็ได้ นะ ต่อไป สุดท้ายแล้วค่ะอุทาน คำอุทาน คำอุทานเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งง่ายๆเลยอุทานบอกความรู้สึกจะมีเครื่องหมายอัศเจรีอย่างนี้เช่น โออะอุยโอยอุยตายคุณพระช่วยโอ้ my god โอ้ยชโยว้าวอย่างนี้นะคะหรือกรี๊ด แต่อีกแบบหนึ่งก็คือคำอุทานเสริมบท เป็นการใช้คำให้มันคล้องจองโดยที่ บางทีก็ไม่มีความหมาย นะเช่น อาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา กินอยู่กินยา ใส่เสื้อใส่แสง อะไรอ่ะเขียวเขียวเหลืองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำอุทานเสริมบทมักจะเป็นคำที่ต้องการให้มันสัมผัสเฉยๆนะคะก็พูดออกมาให้มันเป็นคำคล้องจองวัดวาอารามเทือกเขาเหล่ากอ ไม้กงไม้กวาด ผลหมากรากไม้ข้าวแดงแกงร้อนนะคะ ครูทบทวนมาให้ทั้งหมดเนี่ยพอจะจำอะไรได้บ้าง ใครอยากได้เอกสารนี่หมดหน้านี้เลยเห็นไหมเนี่ยที่มีเนี่ยใครอยากได้เอกสาร ตั้งแต่หน้านี้เลย ชนิดที่1คือคำนามและโยงมาเป็นแบบนี้ค่ะชนิดที่2กริยาชนิดที่3สรรพนามชนิดที่4วิเศษบุพบท5สันธานอุทานใครอยากได้ ต้องเขียนบอกมาในไลน์เดี๋ยวครูจะเอาลงให้ดีไหมคะมันเป็นโน้ตย่อนะคะเป็นโน้ตย่อไปเปิดดูแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นสีแบบนี้นักเรียนก็จะได้ตำรา1เล่มที่เป็นโน้ตย่อ อยากได้บอกนะคะลงชื่อมาเดี๋ยวครูจะลงเอาไว้ให้แต่ถ้าจดทันหรือมีหนังสือเล่มอื่นดูแล้วก็ไม่ต้อง โอเคนะคะวันนี้เราทวนเรื่องคำ7ชนิดกันแล้วเพราะฉะนั้นครูอาจจะสอบอีกรอบหนึ่งได้นะลูกแยกชนิดเฉยๆค่ะแค่แยกว่าอันนี้นามอันนี้สรรพนามแค่นั้นพอนะ โอเคนะคะเตรียมตัวเจอข้อสอบนะลูก วันนี้สวัสดีค่ะ